สวัสดีครับผมวันนี้ ผมจะมาแนะนำ ฮีโร่เอ้ยไม่ใช่ Creeper นี่ตัวนี้ Skeleton King นี่เจ๋งมากตัวนี้ ถามว่ามันเจ๋งยังไง มันสามารถแก้ Shackle Head ได้ งงเลยสิลองนะครับผมนี่ตัวนี้เลย มุดจับเพื่อนมุดจับ ปึ๊บ ธรรมดาไม่เป็นไร กันได้ปกติแต่ จับปึ๊บมี Shackle Head นี่ครับตัวนี้ แก้ได้ครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันครับผมตัวอื่นเหมือนกันครับ แพนด้า คิดว่าตัวนี้ถ้าแพนด้าถ้าออก Shackle Head แล้ว เหมือนเป็นอมตะใส่ skill อะไรไม่เข้าเลยไม่ใช่ครับนี่ skeleton นี่ก็แก้ได้เหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับหยุดเลยครับ ulti แพนด้า ที่ว่าแน่ก็ยังแพ้ตัวนี้นะครับ แพ็กมัดแอบขยมนี่ตัวนี้แอบขยม นี่ปึ๊บ งงงงเลยทีนี้ เนี่ยเหมือนกันครับทุกตัวครับผมเนี่ยแค่เฮด แก้ได้หมดครับ ไม่ใช่เป็น ulti skill ธรรมดาหรืออะไรได้หมดครับ นี่ โดด ปึ๊บ อ้าวโดดจึ๊ก ทำไมครับโทษขออภัยครับ นี่ครับโดด ใส่ skill หายเลยครับ ไปเดโวเลอร์ครับกำลังกัด ได้ครับผมหยุดได้ครับ นี่ คราวแล้วผมแนะนำ item ไปนี่คราวนี้แนะนำ คีป่าครับ นี่ Skeleton King นี่ตัวนี้เหมือนกันครับเกเซียส ทำอะไร นี่ครับโอ้ดึง ทำเป็นดึง แหมตัวนี้น่ารำคาญมากครับอ้าวลืมใส่ลืมเอา item ให้มัน ครับโอ้ยิงนี่ รำคาญครับโอ้รำคาญอย่างนี้ต้องจัด นี่ครับลัสเล่โอ้โห ulti สุดๆครับ นี่ ครับโอ้จะมาโซโล่เพลงอะไรไม่ได้ไม่มีครับ ต่อไปเลยครับแนะนำเลยนี่เทมเพส เอกเลยครับ ตัวเปิดของเรา มุมรู้5ตัวปุ๊บ สมมติธรรมดาก่อน ปุ๊บ4ตัว เอาหน้าตันจึ๊กโอเคช่วยเพื่อนได้ แต่ถ้า มาแบบนี้ เนี่ยช่วยไม่ได้นะครับ มีวิธีแก้ครับตัวเดิมครับผม Skeleton King เรา นี่ครับปึ๊บ อ้าวขออภัยครับช้าโอ้โหสมองช้าสมองไปแล้ว ใหม่ครับเอาใหม่ ครับ PK มาปึ๊บ นี่ครับเอาแล้วเอาใหม่ นี่ครับแก้ได้ครับ นะครับผมจบคลิปนี้แค่นี้แล้วครับผมขอบคุณครับ